ได้เวลาที่คุณจะต้องตัดสินว่าระหว่างดับเบิลเบสระดับโลกกับรองเท้าเซ็ตเดียวในโลกอะไรแพงกว่า
ยากมากเลยข้อนี้
ยากไหมคะ
ยากอ่ะ
ข้อนี้ถือว่ายากมากเลย
แต่คำถามเราง่ายมากเลยนะอะไรแพงกว่าคำถามง่ายเชียว
ใช่ มันก็ง่ายทุกข้อ
ขอบคุณมาก
อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอโอ้ตายละ
นะถามคุณน่ะแต่ผมตัดสินใจยาก
สี่เอาละ เอามือวางไว้ที่คำตอบค่ะ ชูคำตอบ
เบอร์เนี้ย
1 2 2 2พี่ตา
ครับ
คนเดียวเลยเลือกหมายเลขหนึ่ง
เอาตาเล่นรองเท้าเมตาเรื่องหนึ่งอะเนาะ
โอ
ก็คือ
้
ก็เชื่อว่าจะเลือกรองเท้าเพราะมันเลยนะ
ไม่คือ
<laughs> เอาสิโดนหรือเปล่า
ไอ้จอมปลอมไอ้ลวงโลกไอ้นักแสดงไอ้หลอกคนแก่
มันพูด มันเล่นละคร มันพูดให้ดูราคาสูงแล้วมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง
นี่คือเรื่องจริงอ่ะ
คู่ละเป็นแสนบ้าบ้าบ้า
คู่เป็นแสนแน่นอนผมรับประกันแล้วผมเชื่อว่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ ถ้าแสนนี่ก็700,000แล้วนะ
ก็ต้องผมว่าแตะล้านน่ะอยู่แล้ว
มัน 700,000แล้วมันไม่มีทางที่จะรวมกันได้7คู่มันจะต้องคูณ2เข้าไปอีกไง
แต่ดับเบิลเบสนั่นน่ะมีตัวเดียวในประเทศไทย
อันนี้มีเซตเดียวในโลก
แต่ด้วยคุณค่าของจิตวิญญาณมันไม่ใช่หมายความว่ารองเท้าไม่มีคุณค่าและดีไซเนอร์แต่ด้วยเครื่องดนตรีมันคือจิตวิญญาณของสมัยก่อนไงด้วยความลึกของประวัติศาสตร์แล้วอ่ะมันมีมูลค่าในจิตใจพอสมควร
ใช่ใช่แต่คือไอ้ความทรงคุณค่าสำหรับคนแบบเราอะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่า งานที่เป็นงานผลิตมือด้วยเครื่องดนตรีชั้นดีจากตระกูลช่างฝีมือดีของเยอรมันน่ะกับ
ใช่
คือ
ไม้ที่เขาอบไว้30 ปี
คือหมายความว่าราคาตอนนี้มันคือ resale แต่ราคาที่เซลล์ตอนแรกมันไม่ถึงไงครับ
เข้าใจ
และเหตุผลของอาไก่ล่ะคะหมายเลข2เพราะว่า
คือดนตรีเนี่ยนะฮะเราเห็นเลยว่ามันมีคุณค่าอย่างที่น้องตาบอกทางจิตใจแล้วก็วัสดุ มันเป็นศิลปะมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นของโลกก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ถือว่าเป็นมรดกของโลกแล้วนะฮะก็ถือว่ามีมูลค่ามาก
มรดก
ค่ะ
ถ้าไม่เอารองเท้ามาเปรียบเนี่ยอาก็จะให้กับ เครื่องดับเบิลเบสแต่ที่ให้รองเท้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมาทั้งเซต มัน7สีมันนีเด้ง7สี7ศอก
ไม่ได้เอาไว้
มาเป็นแบบครบเซต
มาพันต้นไทรค่ะ
เอามาตรงนั้น คือถ้ามาแบบคู่เดียว2คู่เนี่ยมันโอเคแต่นี่มาทั้งแบบครบ7อันเลยคนที่จะรวบรวม7สีได้อะเหมือนรวมดราก้อนบอลอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันยากนะ
ค่ะพิงกี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โกรธอะไรโกรธอะไร
ใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะ
คิดแบบเดียวกับอาไก่เลย
แบบเดียวเลยค่ะ
โอเคเอาล่ะ
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย ขอพูด
พูด
คือคิดว่าวีโลเนี่ยกับไนกี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำกันแล้วใช่ไหมของเนี้ยมันต้องเป็นราคาที่แบบไม่มีอีกแล้วอะ
ถูก
ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่แล้วคุณผู้ชมใช่แล้ว
แล้วมัน
ตอนนี้เนี่ยนะถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็กำลังคิดเหมือนพวกคุณอยู่นี่แหละค่ะใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่มีอีกแล้วแต่ Double Bass เนี่ยด้วยความที่เมืองไทยไม่ค่อยมีใครเล่นเยอะแต่การที่มีอันเดียวก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีอันต่อไปมันมีได้ไงแต่อันนี้มันไม่มีแล้วไงคะ
วิเคราะห์ดีวิเคราะห์ดีดังนั้นมาลุ้นกันค่ะว่าระหว่างหมายเลข1ดับเบิลเบสระดับโลกกับหมายเลข2รองเท้าเซ็ตเดียวในโลกอะไรแพงกว่า
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
หนึ่ง
ไอ้ตั้มตลอด
หนึ่ง